กับผม มื้อนี้พามาขายสาลี่ครับสองคันเลย เป็นสาลี่แปดล้อนะครับคันละแปดล้อ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ คันคันละหนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าพันบาท มีขาค้ำพร้อมนะครับ เคยอัดกับสามสิบกว่าตันนะครับสามสิบห้าตันก็ขึ้นอยู่กับอ้อยนะครับ ว่าสิอัดได้หลายปานใดนะครับ เป็นคัสซีรถกระบะเอ่อเป็นคัสซีรถใหญ่เลยครับเอามาเฮ็ดตัดเป็น สลีเลยนะครับ วางสลิงสองท่อนนะครับ ในช่วงล่าง ขาหมุนล้อครับ ใหม่ๆเลย สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับผม รถอยู่หนองบัวลำภูครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ